รายการ The Lady ผู้หญิงแถวหน้านะครับ ทุกคนน่ารักหมดเลยพี่ๆน่ารักนะครับ พี่แคท พี่น้ำพี่หวานทุกคนน่ารักมากเลยครับฝากติดตามด้วยนะคะ เย็นนี้ห้าโมงครึ่งเจอกันค่ะที่รักค่ะ
ฝากให้กับแบบคำคมสักหนึ่งคำคมหน่อยสำหรับคนที่ไม่
ฝากถึงใครคะ
คนที่ไม่ move on นะคะ
คนที่ไม่ยอม move on เลยค่ะอยู่อยู่อยู่ทำอะไรคะไปจบ ทำอะไรกันคะพี่แคทค่ะ
ขโมยกิน
อันนี้มันคูณจังเลยค่ะอันนี้น้ำพริกหนูนะ
อร่อยอะ
นี่เห็นไหมล่ะเธออร่อยอร่อยจนกระจายอร่อยมาก
คุณแม่อร่อยจนหมดขนาดนี้
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะ
ขายของหน่อยค่ะ
อร่อย ฝากเลยนะคะเนี่ยพี่แคทการันเตอร์ถูกการันตี
โอเค
ว่ามันแซ่บมากอร่อยมาก
ทำไงอ่ะ
นะคะ ไม่อร่อยไม่ขายค่ะเลิก
อืม
อร่อยไป แม่บ้านมองหน้าแล้วหนึ่งล่าสุดแม่บ้านมองแล้วแม่บ้าน
กับ
ถามคนชิมค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยจริงปกติจะไม่ทานอะไรแบบนี้นะแต่มันหยุดไม่มันหยุดไม่ได้แล้วอะดูเด็ก
อืม นี่เดี๋ยว